เพลงอะไรดีนะ <laughs> วันนี้ครบรอบสิบเดือนของบ้านเพลินนิพาแล้วนะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆนะคะ ไม่ขอให้อยู่ตลอดไปแต่ขอให้อยู่นานๆนะคะ แล้วก็รักกันด้วยใจจริงก็พอแล้วนะคะ โอเคแล้วใช่ไหมคะ อ่าผลงานเพลง จ่ายค่าเรียนจังจ่ายแล้วค่ะจ่ายแล้ว จ่ายแล้วนะคะ เพลงคือฮอดจนซอดแจ้ง มันมีอยู่เหรอคะเพลงนี้ อุ้ยคือซื้อมวนแท้คิดฮอดจนสอดแจ้ง <laughs> จะอยู่นานที่สุด I love you นะคะทุกคน หนูรักทุกคนแบบว่า หนูรักทุกคนด้วยใจจริงนะคะ แฟนคลับทุกคนหนูอยากจะบอกแค่นี้แหละ เพราะว่าหนูเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะคะ หนู หนูพูดออกมาจากใจจริงอะหนูคิดยังยังไงหนูก็พูดแบบนั้นนะคะ จะอยู่ด้วยตลอดไป น่ารักจังเลยค่ะ คุณแม่อ้อย อายไปใส่ครับ พี่ลำเพลินช่วงนี้น่าจะถ่ายละครค่ะ แล้วก็เพิ่งกลับมาจากประเทศดูไบนะคะ อาจจะเหนื่อยนะคะ บอกให้ซื้ออูฐมาฝากกับบ่ซื้อมาจากโตเครียดอยู่เด้บ่ซื้ออูฐมาให้น้องอะ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจนะคะทุกคน <laughs> ขอเพลงพบรักวันเก็บดูกค่ะ พบรักวันเก็บดูกนะคะ เพลงนี้แต่งแล้วนะคะ มอบพิเศษให้สำหรับคนที่ไปเก็บกระดูกอยู่งานศพแล้วก็พ้อรักแท้กันแล้วกันนะคะ ผลงานเพลงนี้ <laughs> เก็บดูกวันนั้น ยังคิดฮอดกันอยู่เด้อาย <laughs> แต่ว่าบอกคือเก่าจักเถี่ย <laughs> เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูแต่งเพลงนี้จบแล้วหนูมาร้องให้ทุกคนฟังแน่นะคะ เป็นเป็นเพลงที่แบบวางพอร์ต เอ็ม วี นะวางไว้หมดแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่ายังไม่มีโอกาสแบบว่า หานักร้องมาสักทีนะคะยังเพลงเนี้ยยังไม่มีนักร้องคนไหนเข้าถึงอารมณ์เพลงเลยนะคะ อยากจะบอก มันเป็นเรื่องจริง <laughs> อยากจะบอกนะคะว่า ยังไม่มีนักร้องคนไหนที่แบบเข้าถึงอารมณ์เพลงเลยนะคะ พบรักวันเก็บดูกนะคะ ตอนนี้ยังยังเฟ้นหา ยังเฟ้นหานักร้องอยู่นะคะ ยังเฟ้นหาเจ้าของเพลงนี้อยู่นะคะ ก็ยังยังจับตาดูอยู่นะคะ จับตาดูอยู่ว่าแบบ จะมีนักร้องคนไหนบ้างที่แบบเข้าตาเรานะคะ แล้วก็แบบ ก็แต่งเพลงให้นะ พบรักวันเก็บดูกพุ่นเด้ซื้อเพลงบ่ธรรมดาเด้บ่ทันมีไผเฮ็ดจักเที่ยเด้เพลงเนี่ย หนูพูดมาสองปีแล้วเพลงเนี้ยหนูทำจริงๆแล้วแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะเอาใครเป็นศิลปินเจ้าของเพลงนี้นะคะทุกคน <laughs> เฮาสิฮักกันไปดนโดนตราบจนสิ้นลมสุดท้ายฟ้าบ่ง่ายดินทรายบ่ปีนหินอยู่น้ำฟูขึ้นก็บ่ไหลบอกจากใจขอเว้าเป็นเป็นให้ใจหนักแน่นคือดังภูผาอย่าใจเบาคือบักนุ่นลมสูนต้องไปมาก็เล่าปิวไปน้ำลม ศิลปินก็อาจารย์แดดไงไม่ค่ะศิลปินต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นค่ะเพลงนี้พบรักวันเก็บดูกนะคะทุกคนศิลปินต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้าถึงอารมณ์เพลงได้นะคะทุกคน <coughs> พบรักวันเก็บดูกนะคะ เก็บดูกวันนั้นยังคิดฮอดกันบ่น้ออาย ตั้งแต่มือที่อายเงียบหายจากว่าอายไปอยู่ไส มือ มือนั้นที่เฮา ไปเก็บดูกร่วมกัน <laughs> เดี๋ยวหนูจะแต่งเพลงนี้นะคะแต่ว่าหนูจะหานักร้องก่อนนะคะ คันหนูหาศิลปินได้ปุ๊บนี่หนูแต่งจบเลยเพลงนี้พบรักวันเก็บดูก ย้ายแผนเต้นได้แบบมันเป็นเพลงช้านะคะทุกคนเพลงเนี้ยหนูจริงจังเด้นี่หนูไม่ได้เว้าเล่นเด้ เปลี่ยนจากเก็บดูกเป็นเก็บใจแทนได้ไหมโอ้ยจะเป็นปากหวานเนาะ ไห้คือเก่าแน่เด้อเพลง <laughs> แฟนเก่ากลับใจสวัสดีพี่ป๊อปนะคะแฟนเก่ากลับใจ สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่าต้มไก่ใส่ซามาง้อ เป็นตาขายดีแท้ทาดนี่ <laughs> แล้วก็ฮักสลายบุญยายเขาสากนะคะหนูลงอัลบั้มไว้แล้วเมียนหัวงอกหยอกบ้าวนะคะ หัวงอกหยอกบ้าว ถึงเอื้อยหัวงอก แต่เอื้อยอยากบอกรักน้อง มีแล้วไป เจ้าของ คนหมายปองน้องนั้น <laughs> หัวงอกหยอกบ้าวนะคะแล้วก็ พบรักวันเก็บดูกฮักสลายบุญญาเขาสากนะคะ มีสามเพลงในอัลบั้มด้วยกันนะคะ <laughs> แค่ซื้อเพลงกินขาดแล้วบอกเลยว่า ศิลปินที่จะมาร้องเนี่ย ต้องไม่ธรรมดา เนี่ยพูดมาแล้วขนลุกเลยทุกคน ขนลุกเลยเด้ มันสิเป็นแบบ มันสิเป็นแบบ ชิชุชมา <laughs> มันสิเป็นแบบ ยิ่งใหญ่เด้ <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ สีบออยากน้ำหาตะกร้ามากมายนักร้อง <laughs> เหมือนฟังอยู่ในวัด ใช่ค่ะ อัลบั้มนี้นะคะ เราจะไปถ่ายทำทั้งหมดอยู่ในวัดนะคะ เราจะไปถ่ายทำทั้งหมดอยู่ในวัดทั้งหมดทุกเพลงเลยนะคะ ทุกคนบอกเลย หัวงอกหยอกเบ้ากัน แบบว่าไปจังหันน่ะนะย่ำมือเศร้าน่ะนะแล้วกัน นางกำลัง อันนี้พอร์ต เอ็ม วี นะคะ นางแบบว่ากำลัง เสียวแนวกินนั่นถวายเพลน่ะนะแล้วบัดทีนี้กำลังนั่งพับเพียบอยู่ในวัดเนาะบัดทีนี้ ก็เห็นนั่นมักบ่าวรุ่นน้องน่ะนะเออผู้บ่าวรุ่นน้องอันเพิ่นมากับแม่กับอันยายเพิ่นน่ะนะแบบก็เลยแบบแอบปิ้งน่ะนะแอบส่งสายตาไปจักหน้อยนะก็แบบแอบปิ้งกับตามเนื้อเพลงเลยนะคะถึงเอื้อยหัวงอกแต่เอื้อยอยากบอกรักน้อง นะคะก็ตามชื่อเพลงเลยนะคะหัวงอกหยอกบ่าวนะคะ ก็แบบกับมันมีความสุขน่ะนะของแบบของแม่ยายคนหนึ่งที่ได้ต่อยผู้บ่าวสำหน่อยน่ะนะมันจริงจังมากนะทุกคนผลงานเพลงเนี้ยอัลบั้มเนี้ย หัวงอกหยอกบ่าวนะคะ <laughs> ตามหมากแม่หลักสิมีปาร์ตี้น้ำหมากพร้อม ปาร์ตี้น้ำหมากด้วยนะ ตัวละคร นั่นแหละ วางพอร์ต เอ็ม วี ไว้หมดแล้วเหลือแต่ศิลปินเนี่ยที่ไปหาอยู่ใส่ไม่คิดยากเถอะเนาะบัดนี้ วางพอร์ตไว้หมดแล้วนะคะ อัลบั้มเกิดมาจากไปวัดครับ <laughs> แรงบันดาลใจก็คือ อยากให้ให้คนไทยมีความสุขค่ะแรงบันดาลใจไม่มีอะไรมากนะคะ ร้องเองเลยครับ ทุกคนจะฟังเพลงอะไรคะ เป็นตาเลยเอิญนึงโอ้เขาเนาะ ติดตามผลงานน้องเบลตลอดขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะทุกคน เดี๋ยวหนูจะร้อง ผลงานเพลง โอ้เสียงแอร์มาดังปานเครื่องปังปันปังปัง โอ้เสียงแอร์ดังเหมือนเครื่องปั่งไฟเลย โอ้ยแต่อยากหัวเนาะ เหมือนเครื่องปั่งไฟเลยนี่ ผลงานเพลงนี้นะคะ อยากฟังเพลงอย่าปึกหลาย ไปยากยังกับพี่ปุ่มเจแปนพี่หนึ่ง ได้เลยนะคะ ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษานักร้องก่อนนะคะ แค่อยู่บ่ลา กับคำนินทาที่มี หน้าตาก็ดีก็ดีบ่น่ามามีสีพันยาเท่า ไทยบ้านเว้าพื้นเจ้ายังหยัดยืนในคำหาเขา ปล่อยมือสาวเท่า เอาจังได้ถามแน่ ใส่สปริงซอง สินมองมองเสื้อมากะแลง แอบเคี้ยวมากพี่ปากจึงแดง เจ้ายังหักแพงบ่สาวรุ่นแม่ ผิวพรรณบ่ตึง แต่มีอย่างหนึ่งตึงคักแท้แท้คือหูคอยอย่าเว้าคอยหลายแม่ เว้าดังดังแน่ว่าหักสาวเฒ่า สาวน้อยวัยรุ่นเพิ่นส่งศูนย์ยามโพสต์รูปคู่ มาเม่นว่าเบิ่งแน่สูเทพบุตรกับชะนีเฒ่า ดีใจคักแน่ เพิ่นว่าบ่แค่กะสร้างคำเขา บุญของชะนีเฒ่า ได้ผู้บ่าวสำน้อยหักจริง อย่าหลอกเติมเกม ถ้าบ่เต็มใจฮักกัน อย่าตัวผู้เฒ่าให้ฝัน ถึงวันเฮาเข้าหอขึ้นหิ้ง ค่าดองบ่แพง ให้เจ้ามาแต่ง ถ้าเจ้าฮักจริง ขอเพียงเจ้านั้นบ่ทอดทิ้ง สิให้คำคิงของชะนีเฒ่า <laughs> ผลงานเพลงนี้นะคะมอบพิเศษไปยังบ้านเพลินนิพาทุกท่านนะคะ <laughs> ผลงานเพลงผู้สาวเถามักบาวสำหน่อยนะคะ <laughs> สาวน้อยวัยรุ่นเพิ่นส่งศูนย์ยามโพสต์รูปคู่มาเม่นว่าเบิ่งแน่สูเทพบุตรกับชะนีเฒ่า ดีใจคักแน่เพิ่นว่าบ่แค่กะสร้างคำเขาบุญของชะนีเฒ่าได้ผู้บ่าวส่ำน้อยฮักจริง อย่าหลอกเติมเกมถ้าบ่เต็มใจฮักกัน อย่าตัวผู้เฒ่าให้ฝันถึงวันเฮาเข้าหอขึ้นหิ้ง ค่าดองบ่แพงให้เจ้ามาแต่งถ้าเจ้าฮักจริงขอเพียงเจ้านั้นบ่ทอดทิ้งสิให้คำคิงของชะนีเฒ่า <laughs> คอนเฟิร์มมาเริ่มฮักเฮาเงินเดือนผู้เฒ่า ให้เจ้าเบิดเลยเด้อล่ะเอ้ย <laughs> เงินเดือนผู้เฒ่าให้เจ้าเบิดเลยเด้อล่ะเอ้ย <laughs> จบลงไปนะคะ มักได้ท่อนสุดท้ายนี่แหละ <laughs> เงินเดือนผู้เฒ่าให้เจ้าเบิดเลย <laughs> อันพูดคอมเมนต์ฮ่าฮ่านี่คือสิถูกใจเพิ่นคักเนาะ เฒ่าก็มีหัวใจว่าซั่น <laughs> จบลงไปนะคะ ขอบพระคุณของขวัญนะคะ จากพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ร้องเพลงคำขอให้ฟังหน่อยครับ คำขอของพี่ก้องห้วย